ทิ้งขยะ สวัสดีครับกับผมในนามตัวแทนเยาวชนจังหวัดเลย ขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่และสาวเลยทุกๆท่าน มาช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับจังหวัดเลยของเฮาและอย่าลืมเด้อครับฮักเลยจริงๆ ต้องบ่ทิ้งขยะนะจ๊ะ
A B C Go.
คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขยันเฮ็ดแล้วให้เก็บให้เมียนโยเฮ็ดแล้วให้เก็บให้เมียนนางเขียนนางเรียนให้สะอาดงามตา ตลาดนัดของผมหนึ่งคำสองคำสามคำจักคำตามว่า ผู้ขายก็ให้สะอาด ผู้ซื้อก็ให้สะอาดเป็นคนฉลาดอย่าให้เขามาว่า ถ้าขยะมีโอซีสี ถ้าขยะมีโอซีสีเบิ่งให้ดีดีสีสีตามว่า สีเขียวย้อยสลายได้ สีเหลืองกลับมาใส่ได้ สีน้ำเงินกลับมาใส่บ่ได้ สีแดงเป็นขยะอันตรายอย่างทานไฟฉายหรือกระป๋องสี หูแล้วเบิ่งให้ดีๆเด้อหูแล้วเบิ่งให้ดีๆใส่ให้ถูกสีซ้ำนี่ก็งามตา คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันขยัน คนเลยบ่เคยขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาแนวหาแนว พวกเฮาให้มาซอยกัน พวกเฮาให้มาซอยกันเฮ็ดงานสร้างสรรค์ให้เมืองเลยเฮาเด้อ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะพวกเราต้องรักเมืองเลย เมืองเลยของเราน่าอยู่ มีผู้สวยหลายผู้ มีผู้คนใจดี มีป่าและมีแม่น้ำ มีถ้ำมีผามีอากาศแสนดี มีวัฒนธรรมประเพณี มีนักท่องเที่ยวทั้งปี เศรษฐกิจและเฟื่องฟูทั้งปีเมืองเลยจะดูดี ถ้าไม่มีขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งพวกเราไม่ทิ้งรักเลยจริงๆต้องไม่ทิ้งขยะ นะจ๊ะ เลย เลย เลยเลยฮักเมืองเลย รักเมืองเลย ต้องไม่ทิ้งขยะนะจ๊ะ 3 4ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมสำหรับโรงเรียนบ้านบุโฮมจากอำเภอเชียงคานนะครับ
ค่ะ อดที่จะชื่นชมในแต่ละทีมในเรื่องของออกแบบท่าทางความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้นะคะ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะแต่ละทีม
ให้แนวคิดในเรื่องของภาชนะรองรับขยะ
ใช่ค่ะ
สีเขียวเป็นขยะ จำไม่ทันเมื่อกี้นี้จำได้ว่าสีแดงนะครับถังขยะที่เป็นสีแดงเนี่ยรองรับขยะที่เป็นพิษ
ค่ะ
เป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์นะครับให้ข้อคิดด้วย
แล้วเป็นคอนเซปต์ที่น่า จะจำได้ง่ายด้วยนะคะ เด็กๆเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็จดจำได้ง่ายนะคะ